มาเรียนรู้การวาดรูป strawberry กันนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องวาดรูปก้อนเมฆก่อนนะครับ ก้อนเมฆหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สามครับได้มาแล้วนะครับ รูปก้อนเมฆพอวาดรูปก้อนเมฆเสร็จปุ๊บมาวาด ถุงรูปสามเหลี่ยมลงไปนะครับ รูปถุง ถุงครอบลงไป อีกด้านหนึ่งถุงครอบลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ เราก็ต้องมีวาดรูปก้านไม้ขีดหนึ่งก้านนะครับ ตรงกลางลงไป แล้วก็ลงสีได้แล้วครับ สีของ strawberry ต้องเป็นสี แดงนั่นเองนะครับ ยิ่งแดงยิ่งอร่อยเนาะ อ่ะค่อยๆลงสีเลย ลงสีแดงลงให้ทั่ว อาจจะตัดขอบก่อนนะครับ ค่อยลง ถ้าใครอยากจะลงแบบ สลับสีผสมสีก็ได้นะครับ ลงให้ทั่ว สีแดง แต่บางคนบอกเฮ้ยมะเขือเทศบางคนก็เห็นสีขาวหรือสีส้ม ก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ จะลงสีอะไร หลังจากนั้นตรงขั้วมันนะครับ ก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะ สีเขียววาดลงไป พอวาดทั่วเสร็จแล้วนะฮะ ก็ต้องเติมเม็ดนั่นเอง เม็ดของมะเขือเทศก็ต้องเป็นสีดำนะครับ ใส่ลงไป ไป อ่าไม่ใช่เป็น เม็ดของ strawberry ก็ต้องเป็นสี ดำนะฮะเรียกผิดเป็นมะเขือเทศเรื่อยเลย นี่คือ strawberry ของเรานะครับ ตัดขอบไปเรียบร้อย ความสวยงาม โอเคเสร็จแล้วครับ strawberry ของเรานั่นเองนะครับ ขยายหน่อยอ่าสวยงามครับ strawberry น่ากินมาก